เลยนะคะ เป็นไงบ้างสองสาว สวัสดีค่ะพี่พี
สวัสดีคร
เป็นยังไง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับ
เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ดีดีใจดีใจค่ะที่
ใช่
ได้ อ๋อแป๊บนึง
เนี่ย
รอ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 เพลงไหมรอโอเค
ไม่เป็นไรไม่ได้ไปเลย
โอเคใช่ไหมคะ
ก็
จริง ๆ เราก็รู้จักพี่ พี่แอร์แล้วเนาะ ก็เคยไปทำผมกันแล
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็เคยทำผมกับ
้ ว
FargerxFreenBecky อยู่แล้วก็อยากฝากผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยค่ะตรงชาร์จทุกสีแน่นอน
ใช่
อ่าพูดถึงงานหน่อยดีกว่าขอถามน้องเบคก่อนเป็นไงหนังฉายไปแล้วพี่ฟรีนก็ไปดูมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ดี ร้องไห้เลย
<laughs> อา
อยากอยากอยากให้ทุกคนไปดูเนาะจะได้แบบ
จริงๆใช่แบบไม่สปอยล์
อืมอยากจะได้แบบ รับรู้ถึงเขาเรียกว่าไงอ่ะรู้รู้สึกถึงครอบครัวจริงๆแล้วอ่ะ
Problem ของครอบครัวจริง ๆ อะเนาะ
ใช่ค่ะ
เอ่อ
น้องเบคเก่งไหมคะ
เก่งเก่งค่ะเก่งค่ะคือตอนแรกแบบมันมันต้อง ฟรีนอะคิดว่าแบบโหมันยากมากเลยนะที่จะต้อง flip character แบบณณตอนนั้นที่ถ่ายแก๊ปอะใช่ค่ะก็คือดีมากดีเกินคาดไว้ใช่
มันคนละ จากม่อนเลยเนาะ
ดีดีดีกว่าที่พี่คาดหวังไว้เยอะเลยค่ะ
อ่ะน้องเบคเป็นไงพี่ชมขนาดนี้แล้ว
อ๋อ คือจริง ๆ หนู หนูตื่นเต้นมาก ๆ ตั้งแต่วันถ่ายเสร็จถึงวันที่ฉายอะหนูตื่นเต้น แล้วหนู ก็วันนั้นหนูก็รออ่าน movie review ค่ะว่า เออ คน maybe คนนอกด้อมเขาคิดยังไง
อืม
ชอบไหม สนุกไหม ทุกคนก็บอกว่าชอบ แล้วก็ร้องไห้ แล้วก็ ก็มีชมว่า
ใช่ร้องไห้
เออน้อง น้องแสดงดีนะ นี่ก็ ข ขอบคุณค่ะ
มันมีมันมีซีนหนึ่งที่แบบอยากให้ทุกคนไปดูแล้วแล้วฟินก็คิดว่าทุกคนน่าจะแบบ รู้สึกถึงนะโมเหมือนกัน
อันไหนอันไหน
spoil ดิพูดก็ spoil อะดิ
เอาเราเอาแบ่งเป็นแบบต้นกลางท้ายดีกว่า
อา ๆ ๆ
ท้ายๆละกัน
อ๋อ อา
น่าน่าจะเป็นซีนที่ทุกคนแบบ อึกอะหนูว่าอึกเลยเพราะว่าแบบมันคือเรื่องราวครอบครัวที่เกิดขึ้นจริงๆกับกับชีวิตจริงอะ
ทัชเนาะ อืม
แล้วพอแบบมันถูกถ่ายทอดออกมาแบบนั้นมันเลยรู้สึกแบบ โอ้เอาเอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> อย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เตรียมทิชชู่ เตรียมทิช ชู่
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีแบบรอบที่ดูกับแฟนๆแล้วตื่นเต้นไหม
ใช่ค่ะ
สองรอบแน่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ห้านาทีบัตรหมดนะเบคเบคสุดยอดมาก
โอ้โฮใช่ ตอนแรกหนูกังวลว่ามันจะหมดหรือเปล่า เพราะว่าภาวลัยใหญ่ ใหญ่มาก
สงครามสุด
อืม
โอ้ แต่หมดก็ ก็ขอบคุณนะคะที่ซัปพอร์ตตลอดค่ะ
ๆเก่งมากค่ะ
อืม อ่ามาพูดถึงนางเอกล้านวิวบ้างเราดีกว่า
ว้าย
เป็นยังไงบ้างกับผลงาน
อ๋อ
เอ็ม วี ของเรา
ร้องไห้เกินล้านรอบแล้ว
<laughs>
เออ
ก็ดีใจดีใจค่ะที่ทุกคนฟังเพลงของพี่ๆเพกาวแล้วก็ featuring กับเอ่อเพลงเอ่อศิลปินที่หนูชอบด้วยก็ดีใจที่ทุกคนได้เห็นหนูร้องไห้ล้านรอบแล้วก็ช่วย
อืม ร้องไห้สวยมาก
ช่วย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 ฟังกันเยอะๆค่ะดีใจมากเลยค่ะ
สามนาทีแล้วบรรยากาศตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นคือถ่ายกันตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยค่ะก็อยู่ในบรรยากาศแบบ เศร้าๆซึมๆ มันมันคือเรื่องราวที่เกี่ยวกับเอ่อตัวเองแบบเช่นเรื่องครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมีมีมีบางเรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับของฟรีนเองก็ค่อนข้างอินค่ะแล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังรักษาตัวพอดีด้วยก็เลยยิ่งทำให้แบบ
อืม
ไม่รู้ว่าคำเอามันออกมายังไงแต่ว่าข้างในหนูรู้สึกเยอะพอสมควรนะวันนั้นใช่ค่ะมันมีซีนที่จะต้องอยู่ในน้ำด้วยใช่ค่ะก็เหมือนจมลงไปแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนั้นค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบดู
อืม อืม
เอ็ม วี ฟังเพลงแล้วก็ตีความหมายตามงานอาร์ตที่พวกเราได้ถ่ายทอดออกมา
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากหน่อยผลงานกะเอ่อท้ายปีนี้น่าจะเป็นแบบว่า
<chuckles>
แน่นๆเลยฟรีนเบค
ก็เดี๋ยวเอ่อน่าจะ launch fan meet เนาะให้ให้ครบค่ะแล้วก็มียูเรนัสที่เป็นหนังด้วยกันค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะ น่าจะได้เริ่มถ่ายทำตอนไหนไม่รู้
ภายภายในปีนี้ภายในปีนี้ค่ะ
<chuckles> ใช่ภายในปีนี้ค่ะ
แต่ช่วงนี้ก็คือจะมีอีเวนต์ให้แฟนๆได้เจอก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าให้ให้ฝากความคิดถึงแฟนๆหน่อยอ่าอันนี้ให้ฝากถึงไทยอันนี้แฟนอินเตอร์
เจอกัน
ได้ค่ะ
หน่อย
อ๋อได้ค่ะก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะที่อยู่ด้วยกันในทุกๆโอกาสทุกๆงานแล้วก็ทุกๆการ support ที่เกิดขึ้นทั้งเอ่อไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ทวิตหรืออะไรก็ตามแบบทั้งในจอแล้วก็มาเจอกันที่งานนะคะก็คิดถึงทุกคนนะคะก็ขอบคุณมากๆที่คอยรักแล้วก็
ใช่
support พวกเราตลอดเลยค่ะ
อ่า
อ่าน้องเบคจ้า
ครับ Uh, thank you. Thank you for always supporting us. Um, we're always gonna give our best and keep trying and keep getting better. We appreciate every time you support us when you're trending or even just those simple messages. We miss you so much. And if don't worry if you can't fly to see us, we know we can send our love through through screens.
หนูหนูกินผม
ค่ะ <laughs> Yeah.
พี่ฟินช็อต feel น้องเลยนะ
ก็ก็อะไร
อร่อยไหมก็อร่อยดี
Yeah, I love you. Hope to see you soon. And thank you, thank you always.
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
Yeah, see you tomorrow.
อีกหนึ่งคำถามหน่อย ถ้าหนังลาเอาร้อยล้านร้อยล้านแล้วนี่ยังไงจะมีแบบแก้บนไหมน้องเบค
อยากอยากให้ทำอะไรคะถ้าถ้าร้อยล้าน
เราบนด้วยเหรอ
เออ
<laughs>
หนูรู้รู้จักคำว่าบนด้วยเหรอ
หนูรู้จัก
บ
จริงเหรอ
ของพี่ฟีคราวที่แล้วหนูเต้นไปแล้ว
บนบนคือแบบพูดว่าเราจะทำอะไรถ้ามันเกิดขึ้นใช่ไหมถูกปะ
อ๋อ เออใช่โอ้ยเก่งว่ะ
แน่
บอกแฟนๆรอเลยร้อยล้านเมื่อไหร่
ร้อยล้านแน่นอน
ใช่ หรอถึงไหม
ดูน้องเบคแก้บนได้โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะขอบัคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ ขอบคุณครับ
เปิดค่ะ